แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ผมอธิบายได้นะ ตอนนั้นคนที่ตอบข้อความคุณไม่ใช่ผม แต่เป็นเสี่ยวลี ถ้างั้นก็หมายความว่าวันนั้นคุณทานมื้อเย็นกับเสี่ยวลีย่างั้นเหรอ ผมว่าเรื่องของผมกับเขา ผมได้อธิบายชัดเจนแล้วนะ คำอธิบายของคุณก็คือการที่คุณไปเจอเขาโดยไม่ได้บอกฉันใช่ไหม ถึงแม้ระหว่างเรามันจะเข้าใจผิดกันเพราะวีแชท แต่คนที่ทานข้าวกับเขามันใช่คุณหรือเปล่า คนที่เต้นรำกับเขาใช่คุณไหม และคนที่เล่นกับเขาในอ่างอาบน้ำมันไม่ใช่คุณหรือไง และสิ่งเหล่านี้มีเรื่องไหนที่ฉันรู้บ้าง และเรื่องไหนที่คุณบอกฉันพูดมาสิ ที่ฉันจะพูด ฉันพูดหมดแล้ว ขอตัว <laughs> ดูท่าทางโอกาสกำลังลอยมาแล้วล่ะ ว่าไงนะ เปลี่ยนลินต้าแล้วให้เสี่ยวลีย่ามาเป็นนางเอก ใช่ค่ะ เมื่อเช้าทางผู้ผลิตโทรมาหาฉัน บอกให้แจ้งคุณว่าให้ไปหาผู้จัดการให้เสี่ยวลีย่าด้วย เพราะทางเขาได้เตรียมเซ็นสัญญาแล้ว แต่ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันดีลกับหลินต้าโดยตรงเลยนะ ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของหลินต้าจะไม่ได้ดังเหมือนเมื่อก่อน แต่เสี่ยวลีย่าก็ไม่ได้ดีไปกว่าเธอสักเท่าไหร่ แล้วทำไมทางผู้ผลิตต้องเปลี่ยนด้วย ได้ยินมาว่าตอนนี้ผู้ลงทุนละครเรื่องนี้คือประธานม่อ พวกเขาเห็นแก่หน้าของประธานม่อถึงได้เปลี่ยนคนค่ะ ฉันรู้แล้ว แล้วเรื่องผู้จัดการส่วนตัว เธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้วล่ะ เรื่องผู้จัดการของเขาฉันเป็นคนรับผิดชอบเอง ทำไมหัวหน้ามู่ถึงมาเป็นผู้จัดการให้ฉันเองเลยล่ะคะ อยากจะจับตามองฉันเหรอ เชอะน่าเบื่อ หัวหน้ามู่ หัวหน้ามู่นางเอกเรื่องนี้เป็นฉันนี่คะ ทำไมถึงกลายเป็นเขาไปได้ล่ะ มันเป็นความต้องการของทางผู้ผลิต โอเค แต่ทำไมคุณต้องเป็นผู้จัดการให้เสี่ยวลีย่าด้วยตัวเองด้วย ทำไมไม่เป็นให้ฉันบ้าง ผู้จัดการที่ฉันเปลี่ยนให้เธอน่ะ เป็นมือโปรที่สุด ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นผู้จัดการให้ปิงปิง เธอเองก็น่าจะรู้จักความสามารถของเขาดีนี่ เขาไม่เก่งกว่าฉันเหรอ ฉันว่าคุณลำเอียงมากกว่า หมดสัญญาเมื่อไหร่ฉันจะไม่ต่อแล้ว เธอแต่งเสร็จหรือยังล่ะ คงถึงคิวฉันได้แล้วมั้ง เออ ถูกโยโมโหอีกแล้ว <laughs> หัวหน้ามู่ฉันเองก็ต้องการผู้จัดการมืออาชีพเหมือนกัน ไม่ได้สำหรับคุณต้องเป็นฉันเท่านั้น แต่คุณเป็นบอสฉันนะ ถ้าฉันจะใช้คุณทำนู่นทำนี่มันจะดูไม่เหมาะนะสิ ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของผู้จัดการอยู่แล้ว งานฉันหิวน้ำนะ เอาน้ำให้ฉันดื่มได้ไหม อยากดื่มอะไรล่ะ ฉันรู้สึกหนาวก็เลยอยากดื่มอะไรร้อนๆ อ๋อจริงสิ หยิบเสื้อกันหนาวตัวนั้นของฉันมาด้วย รบกวนเอาเสื้อคลุมไหล่ให้ฉันหน่อย โอ๊ยร้อน ฟุบ โอ๊ย เอ้ยคุณเป็นอะไรไหมฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำไมกัน เกิดอะไรขึ้น เอะอะอะไร ผู้กำกับคะ ผู้จัดการฉันไม่ระวังนะเลยถูกน้ำร้อนลวกค่ะ ฉันพาเขาไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมคะ ไม่ได้ คุณยังต้องถ่ายละครอีกนะ คุณยังมัวเสียเวลาละครเรื่องนี้คงถ่ายไม่เสร็จแน่ ก็แค่ลวกนิดหน่อยเองไม่ใช่เหรอ ให้เขาไปโรงพยาบาลเองเถอะ เออค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะหัวหน้ามู่ ฉันอยากพาคุณไป แต่ผู้กำกับไม่อนุญาต ฉันไปเองได้ คุณไปถ่ายงานต่อเถอะ ให้ผมพาคุณไปจะดีกว่าไหม คงเจ็บมากใช่ไหม อีกเดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้ว อดทนอีกนิดนึงนะครับ ยังไหวค่ะ คุณไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงทั่วไปเลยนะ ใช่ค่ะ เพราะผู้หญิงปกติจะไม่ถูกลวกที่แขนแบบนี้ <laughs> ผมหมายถึงถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นหากโดนแบบนี้ ตอนนี้คงร้องไห้ฟูมฟายไปแล้ว
นั่นสิคะ ถ้าเป็นฉันในเมื่อก่อนก็คงร้องไห้ไปนานแล้วเหมือนกัน
คุณในเมื่อก่อนเหรอ
ฉันในเมื่อก่อนเนี่ย ถูกใส่ร่อมีชู้ ถูกมีดกรีดลงบนใบหน้า เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ มีอันไหนที่ไม่ร้ายแรงกว่าน้ำร้อนลวกไหม
นี่ตกลงก็ผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย หิวไหมทานข้าวด้วยกันนะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่พาฉันมาส่งโรงพยาบาล ฉันไม่เป็นไรแล้ว ฉันกลับเองได้ค่ะ
มู่นวลเดี๋ยว ขอโทษที ผมแค่อยากจะถามคุณว่า คุณช่วยอะไรผมสักหน่อยจะได้ไหม
คุณช่วยฉันมาแล้วหนึ่งครั้ง ฉันก็ต้องช่วยคุณอยู่แล้วล่ะ คุณว่ามาเถอะ
ถ้าผมจัดปาร์ตี้ก็เชิญผมไปด้วย แต่ต้องพาคู่ควงไปด้วยนะ คุณเองก็รู้ผมเพิ่งมาเมืองหนาน ยังไม่ทันได้คุ้นชินกับการใช้ชีวิตเลย ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนสนิทก็ยังไม่มี อีกอย่างครั้งก่อนที่คุณเต้นรำคุณก็เต้นเก่งมาก ผมหวังอย่างยิ่งว่าครั้งนี้คุณจะยอมช่วยผม
ไม่มีปัญหาค่ะ แต่คุณจะต้องบอกวันและเวลาจัดงานให้ฉันทราบล่วงหน้าสัก2 วันนะ ฉันจะได้วางแผนตารางงานได้ถูก
เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นเมื่อถึงวันงานผมจะไปรับคุณนะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ขอบคุณอีกครั้งที่มาส่ง ขอโทษด้วยที่ครั้งนี้ไม่สามารถทานข้าวเป็นเพื่อนคุณได้
ซื้อไปฉันหน่อย งานเลี้ยงที่ม่อเซียนจิจะไปร่วม ใครเป็นคนจัด ฉันจะไปทักทายสักหน่อย รับทราบ
กองถ่าย เจ้าช่วยสนมหลีหนีไป เจ้าจำผิดยิ่งนัก เอาพูดอะไรหม่อมฉันไม่เข้าใจไปคะ เจ้าคนสารแล้ว
คัด
ผู้กำกับคะ ฉากนี้สามารถใช้ตัวแสดงแทนได้ไหมคะ อีกเดี๋ยวฉันต้องไปพบอาจารย์เหออีกนะ ถ้าถูกตบจนช้ำขึ้นมา ก็จะปวดใจมากแค่ไหน
แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาจะไปหาตัวแสดงแทนแล้ว อีกอย่างไม่ได้ตบจริงๆสักหน่อย
แต่ถ้าเผลอโดนเขาจริงๆล่ะคะ จะว่าไปเขาก็เป็นแทนได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ ช่างแต่งหน้ามาช่วยแต่งหน้าให้เธอหน่อย ไม่ต้องแต่งหน้าแล้ว เราจะถ่ายจากมุมหลัง
ฉันยังไม่ตอบตกลงเลยนะ พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ฉันทำล่ะ
เธอมาใหม่แล้วสิ กดแค่นี้ก็ยังไม่รู้เลย ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ได้ตบจริง ถือว่าผมขอร้องเถอะนะ การถ่ายของเราจะล่าช้าต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่งั้นคุณภาพต้องออกมาไม่ดีแน่ ซึ่งมันจะส่งผลต่อประโยชน์และหน้าตาของบริษัท ประธานม่อเป็นอย่างมาก ต่อไปก็คงไม่อยากสนับสนุนผมอีก เป็นโปรเจกต์ของม่อเซียนจิ๋วเอาเฮ้ถือว่าช่วยเขาก็แล้วกัน โอเค เจ้าคนสารเลว เพี้ย เอ๊ะ นี่ลินตา อะไรของคุณ ขอโทษค่ะผู้กำกับ ฉันเพิ่งเคยถ่ายฉากแบบนี้เป็นครั้งแรก ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หัวหน้ามู่คุณโอเคไหมคะ จงใจสินะ จะไปกล้าตบคุณได้ไงกันคะ ฉันพลาดไปจริงๆค่ะ เอาไหมเร่งมือกันหน่อย คนสารเลว เพี้ย ฮะ คุณ จะคิดว่าฉันโง่เหรอ ผู้กำกับฉันรู้ว่าในสายตาของพวกคุณนักแสดงแทนเป็นแค่สิ่งของเล็กน้อยสิ่งหนึ่ง แต่นักแสดงแทนก็เป็นคนเมื่อถูกรังแก ก็ควรหาวิธีปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ถูกไหม แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะ และเสี่ยวลีย่าเป็นนักแสดง เขาควรจะรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองต่อให้เป็นการตบจริงก็ต้องรับให้ได้ การที่เขาขี้ขลาดขนาดนี้เขาไม่ใช่นักแสดงที่ดีเลยสักนิด